สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์เรื่องราวน่ารักน่ารักปนฮาฮามาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ โมเมนต์นี้เป็นโมเมนต์มิตรภาพที่ผู้เล่นอินโดนีเซียเข้ามาถ่ายรูปกับอัจฉราพรและก็ปิยนุชแป้นน้อย ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เล่นอินโดนีเซียท่านนี้ก็อาจจะยื่นมือถือให้เพียวเป็นคนถ่ายภาพครับ เพื่อเก็บภาพไว้ในมือถือของเธอ แล้วหลังจากนั้นก็มีตากล้องเดินมาสามสาวถ่ายภาพร่วมเฟรมกันโดยให้ตากล้องเป็นคนถ่าย งานนี้เมื่อถ่ายเสร็จก็เกิดเรื่องฮาๆน่ารักน่ารักเกิดขึ้นครับ เพียวก็คงจะลืมครับว่ามือถือของน้องผู้เล่นอินโดนีเซียท่านนี้อยู่ในมือของตัวเอง จนน้องต้องไปแตะแตะแขนของเพียวประมาณว่ามือถือหนูอยู่ในมือของพี่ประมาณนั้นครับ หลังจากนั้นก็แบมือยื่นโทรศัพท์ให้น้องไป น่ารักสุดๆไปเลยล่ะครับกับโมเมนต์นี้ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจครับ มิตรภาพดีงามสุดๆไปเลย ซึ่งสาวไทยของเราหลังจากนี้ก็จะมีภารกิจศึกชิงแชมป์เอเชีย งานนี้รายการระดับเอเชียแล้วครับ น่าชมมากๆ เรามารอคอยให้กำลังใจสาวไทยของเรากันต่อวันที่ สามสิบ สิ้นเดือนนี้ครับ